สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเก๋งมือสอง by ลิเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมมี Toyota Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นครับคุณผู้ชม ผมจะเอาคันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกับสภาพรถป้ายแดงนะครับ มาเทียบกันเลย ผมเอารถมือสอง ปี ยี่สิบสาม นะครับ ใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่น โล เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูสภาพภายนอกและภายในนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับคันนี้สภาพภายนอก เปรียบเทียบกับรถป้ายแดงที่จอดโชว์อยู่ในโชว์รูมนะครับ แต่คันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่น โล นะครับ ใช้งานมาแล้ว สอง ปี เอามาเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างซื้อคันนี้กลับไปซื้อป้ายแดงนะครับ อันไหนคุ้มกว่ากัน เดี๋ยวผมลองขึ้นตารางผ่อนให้ดูกันนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าซื้อสดราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาป้ายแดงเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี ยี่สิบสาม นะครับ ใช้งานมา สอง ปี warranty ศูนย์เนี่ยยังเหลืออีก สาม ปีนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวรถเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บงานหรือปรับสภาพอะไรใหม่เลยนะ ลองเข้าไปดูภายในเลยดีกว่านะครับ ภายนอกเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยสะเก็ดหินนะ ภายในครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart แล้วนะครับ เป็นปุ่ม push start นะครับ ไม่ต้องมาเสียบกุญแจขันกันแล้วนะครับ นี่ฮะกุญแจของตัวนี้ครับ นะเป็น smart keyless นะครับ มาดูเลขไมล์เลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล ไมล์แท้ไม่มีกรอแน่นอนครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ นี่ครับเรือนไมล์สภาพสวยนะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง smart ครับ ปี ยี่สิบสาม นี่ฮะ หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่เลยนะครับ กล้องมองหลังนี่ชัดแจ๋วเลยนะครับ นะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Android Auto นะครับ โหแล้วก็ผมเชื่อว่า Apple CarPlay ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ถ้า Android Auto มีต้องมี Apple CarPlay อยู่แล้วนะครับ อ่ะมีนะครับใช้งานได้ อ่าระบบคำสั่งด้วยเสียงก็มีนะครับ แต่ไม่รู้จะใช้งานได้ดีไหมนะ อ่ะเรามาดูสภาพภายในคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ให้เห็นทุกจุดอย่างชัดๆเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุม นะฮะ อ่ะผมเปิดประตูเลยดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ ให้แสงมันเข้าอ่ะลองดูตารางผ่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูตารางผ่อนกันไปก่อน นะครับ อันนี้เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษครับ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ สามารถใช้เรท ดอกเบี้ยนี้ได้เลยนะครับ มาชมที่สภาพภายในรถครับ เบาะนี่สภาพไม่มีช้ำเลยนะครับ แน่นอนแล้วนะครับ รถ สอง ปีใช้งานหมื่นโลนะครับ มันต้องไม่ช้ำอยู่แล้วครับ คันนี้สภาพเนี่ย แทบจะพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องเก็บงานกันเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งจากป้ายแดง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ประหยัดไปเป็นแสนนะ รถใช้งานแค่สองปีนะครับ เงินแสนไม่ใช่น้อยนะครับ แต่คุณได้รถสภาพรถนะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ต่างกับป้ายแดงหรอกนะครับไอ้เลขไมล์อ่ะมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับแต่เครื่องยนต์อ่ะมันไม่ได้ช้ำเลยนะครับ รถคันนี้ชนหนักชนแรงมาหรือเปล่านะครับรับประกันได้เลยนะรถไม่มีชนหนักครับไม่เคยจมน้ำด้วยนะฮะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจสอบประวัติพบว่าคันนี้เคยชนหนักหรือจมน้ำมาก่อนผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดูโครงสร้างครับตัวถังเดิมครับ นี่ครับน็อตไม่เคยถอดนะ เมื่อกี้แผ่นเพลทผมให้ดูแล้วนะเดือนมิถุนาปียี่สิบสามครับนี่คือปีที่ผลิตของรถคันนี้นะครับคันนี้ระบบ ความปลอดภัยจัดมาเต็มนะครับ ช่วงล่างนะครับให้มาเป็นแบบ ข้างหน้า MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Torsion Beam และ ถุงลมนิรภัยนะครับ ให้มาถึงเจ็ดใบเลย นะครับ อ่ะ เนื่องจากว่าเป็นรถมือสองนะครับเรามาเน้นดูสภาพกันดีกว่านะครับ นี่ครับคอนโซลด้านหน้าริ้วรอยไม่มีนะครับ นะตรงคอนโซลกลางนะครับ ดูช่องแอร์นี่เงาแวบเลยนะครับสภาพสวยเลยนะปิดแอร์ไปก่อนละกันนะครับ คลิปแอร์สวยๆเลยนะครับนี่แตกหักสักนิดก็ไม่มีนะจอนี่ขนาดใหญ่ คอนโซลกลางครับ ริ้วรอยสักนิดก็ไม่มีให้เห็นนะครับหัวเกียร์สภาพสวย โอ้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเอาไปเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะครับสภาพนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรถคันนี้ไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับใครที่ไหนแล้วนะครับนอกจากเปรียบเทียบกับรถป้ายแดง ด้วยราคานี้ครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ใครที่กำลังหา Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง smart สีเทาแลมโบนะครับ ถ้าคุณกำลังไปดูป้ายแดงอยู่ คุณลองมาดูคันนี้ก่อนได้เลย นะคันนี้ สภาพไม่แพ้ป้ายแดงแน่ๆนะฮะ ท้ายรถครับต้องให้ดูกันนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ครับสภาพเดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีรอยซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะรถโดนชนท้ายมาแล้วแน่นอนนะครับ นี่ฮะสภาพเดิมลง เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเดิมสนิท นะครับ มาชมกันต่อ โครงสร้างนะครับผมกล้ารับประกันอยู่แล้วถ้ารถเคยชนหนักไม่มีสภาพเดิมนะผมซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ อ่ะ ให้ดูแผงประตูนะครับ ชัดๆทุกจุดนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับอันนี้เป็นประตูหน้า ด้านขวาฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้บุบุนุ่มหุ้มหนังนะครับแต่โครงตะเข็บสภาพสวยครับไม่มีหลุดลุ่ย นะตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมของ โตโยต้าทุกบานครับสนใจมาดูรถได้ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับมินบุรีกรุงเทพ นี่ครับประตูด้านหลังฝั่งขวา โอ้โหสภาพนี่สวยใหม่จริงๆครับ สวยใหม่จริงๆแม็กทุกวงนะครับไม่มีแผลเลยนะแม้แต่นิดเดียว นะครับ สภาพแม็กสวยๆนะฮะ ทุกจุดนะครับผมกล้าให้มาดูรถตัวจริงได้เลย นะ นี่ครับ อ่ะชัดๆนะครับ ผมรีวิวให้เห็นกันแบบนี้ไปแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นรถใหม่นะครับไม่มีอะไรที่ต้องดูกันมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเปิดฝากระโปรงหน้านะครับดู สภาพของเครื่องยนต์กัน นะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างหน้ารถกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วอัตราสิ้นเปลืองประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้เพิ่งใช้ไป หมื่น กิโลนะครับเพิ่งผ่านการ service ครั้งแรกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หมื่น โลไปนะครับใครรับไปใช้ต่อนะครับ ก็วิ่งได้อีกเกือบหมื่นโลเลยนะครับโครงสร้างด้านหน้าครับ แก้มที่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับยังไม่เคยถอดเปลี่ยนนะครับดูจากน็อต เพราะว่าคันนี้รถเดิมทั้งคันอยู่แล้วนะครับแต่ผมให้ดูเพื่อความสบายใจของผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับคันหน้าเดิมนะครับ นี่ฮะ ตัวน็อตตรงนี้นะครับที่ยึดกับคันหน้านี่ยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ฝากระโปรงครับฝั่งนี้น็อตไม่เคยขยับนะฮะ ครับมาดูคานหน้าฝั่งขวาครับ นี่ฮะ แท้เดิมหรือไม่นะครับดูที่ตัวหัวน็อตเลยนะครับน็อตไม่เคยถอด นะตัวแก้มเช่นเดียวกันนะครับน็อตเดิมไม่เคยถอด ฝากระโปรงฝั่งนี้ครับน็อตก็อยู่ในสภาพเดิมไม่มีรอยขันไข นะครับแม้แต่โลโก้โตโยต้าตัวนี้ช่วยยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเป็นฝากระโปรงของเดิมของแท้เลยนะครับ ตัวไฟหน้าครับ ทาง โตโยต้านะครับ เลือกใช้ยี่ห้อไทโกอิโตะนะครับ นี่ฮะเห็นชัดไหมครับโกอิโตะครับ เช่นเดียวกันนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นยี่ห้อเดียวกัน นะครับ นี่คือรถสภาพเดิมๆปี สองพันยี่สิบสาม ครับ หนึ่งจุดสอง smart นะครับ Toyota Yaris Hatchback ราคาตั้งขายนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี ยี่สิบสาม ใช้งานมา หมื่น โล ใครสนใจคันนี้นะครับดูอัตราผ่อนได้เลยนะครับที่ขึ้นตารางผ่อนไว้ให้แล้วนะฮะ อันนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าสกอร์ดีเครดิตดีนะครับจะได้เรทผ่อนแบบนี้ไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ